อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะเรียนหัวข้อการอ้างเหตุผล การอ้างเหตุผลประกอบไปด้วยเหตุกับผล เหตุนั้นอาจจะมีได้หลาย ๆ เหตุ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกัน เหตุที่หนึ่งมะนาว เหตุที่สองพริก เหตุที่สามน้ำปลา ผลแจ่ว จากผลที่เป็นแจ่วเนี่ย มันเป็นการอ้างเหตุผลที่สมเหตุสมผลหรือไม่ เนี่ย อย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรง่าย ๆ นะ ถ้าการที่เชื่ออะไรง่าย ๆ จะโดนหลอกได้ง่าย ๆ เหมือนกัน เราต้องมีการตรวจสอบพิสูจน์ก่อน ซึ่งวิธีการตรวจสอบว่ามันเป็นการอ้างเหตุผลที่สมเหตุสมผลหรือไม่ วิธีการทำดังนี้ เอาเหตุทั้งหมดมาเชื่อมด้วยเครื่องหมายและ จากนั้นเอาเหตุทั้งหมดที่เชื่อมด้วยเครื่องหมายและแล้วเนี่ยไปเชื่อมด้วยเครื่องหมายถ้าแล้วกับผลสรุป มันจะออกมาเป็นประพจน์ประพจน์หนึ่ง จากนั้นก็เอาประพจน์นั้นไปเช็คสัจจนิรันดร์นั่นเอง ถ้ามันเป็นสัจจนิรันดร์ก็แสดงว่าการอ้างเหตุผลนั้นสมเหตุสมผล ถ้ามันไม่เป็นสัจจนิรันดร์ก็แสดงว่าการอ้างเหตุผลนั้นไม่สมเหตุสมผลนั่นเอง ค่ะ เดี๋ยวเราลองไปทำดูกัน ตัวอย่างที่หนึ่งเหตุที่หนึ่งถ้าประยุทธ์ฉีดวัคซีนซิโนแวคแล้วประยุทธ์ไม่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เหตุที่สองประยุทธ์ไม่ฉีดวัคซีนซิโนแวคผลประยุทธ์ไม่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มาดูว่าการอ้างเหตุผลข้อนี้จะสมเหตุสมผลหรือไม่ วิธีการโจทย์มันเป็นในรูปแบบข้อความเราต้องแปลงข้อความให้มันเป็นประโยคสัญลักษณ์ก่อนอดูเหตุที่หนึ่งมีทั้งหมดสองประพจน์เชื่อมกันด้วยเครื่องหมายถ้าแล้ว ประพจน์แรกคือ ประยุทธ์ฉีดวัคซีนซิโนแวคอ่าเราให้เป็น P เชื่อมด้วยถ้าแล้ว ประพจน์ที่สองประยุทธ์ไม่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้เป็น Q เหตุที่สองประยุทธ์ไม่ฉีดวัคซีนซิโนแวคอันนี้ตรงข้ามกับประพจน์ P เพราะฉะนั้นก็เป็น not P ผลประยุทธ์ไม่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เราให้เป็น Q เพราะฉะนั้นผลก็คือ Q อ่าพอได้เป็นประโยคสัญลักษณ์ จากนั้นเอาเหตุมาเชื่อมด้วยเครื่องหมายและเหตุที่หนึ่งก็คือถ้า P แล้ว Q และเหตุที่สองก็คือ not P อ่าเมื่อเชื่อมเหตุทั้งหมดเสร็จก็ใส่วงเล็บใหญ่เข้าไป จากนั้นเอาเหตุทั้งหมดมาเชื่อมด้วยเครื่องหมายถ้าแล้วกับผลสรุปก็คือ Q มันจะออกมันจะออกมาเป็นประพจน์ประพจน์หนึ่ง จากนั้นเอามาเช็คสัจจนิรันดร์วิธีการเช็คสัจจนิรันดร์ก็คือเดี๋ยวจะใช้วิธีการหาข้อขัดแย้ง โดยสมมุติให้มันเป็นเท็จตรงเครื่องหมายถ้าแล้ว เชื่อมด้วยถ้าแล้วเป็นเท็จมีกรณีเดียวคือหน้าจริงหลังเท็จข้างหน้ามีอีกสองประพจน์เชื่อมด้วยเครื่องหมายและ เป็นจริง หลังเป็นเท็จข้างหลังคือ Q ได้ละทีนี้เชื่อมด้วยและเป็นจริงก็มีกรณีเดียวคือหน้าหน้าคือถ้า P แล้ว Q เป็นจริง ข้างหลังคือ not P ก็เป็นจริง not P เป็นจริงแสดงว่า P เป็นเท็จเมื่อเราได้ค่า P กับค่า Q แล้วง่ายก็เอามาใส่ด้านหน้าเลย P เป็นเท็จอ่าด้านนี้มาใส่เท็จเลยเพราะว่ามันคือประพจน์เดียวกัน P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จเอามาใส่ ตรงนี้ Q ก็เป็นเท็จเหมือนกัน ทีนี้พอใส่แล้วให้เรามาดูว่า เชื่อมด้วยถ้าแล้วเท็จเท็จมันได้จริงไหม เท็จเท็จเนี่ยได้จริงนะเท็จเท็จได้จริงแสดงว่า ไม่ ขัดแย้ง เมื่อไม่ขัดแย้งก็ไม่เป็น สัจจนิรันดร์ เมื่อไม่เป็นสัจจนิรันดร์การอ้างเหตุผลข้อนี้ก็คือ ไม่ สมเหตุสมผลนะ ตัวอย่างที่สองเหตุที่หนึ่งถ้า P แล้ว Q เหตุที่สองถ้า not P แล้ว Q เหตุที่สาม R ผล Q มาดูว่าการอ้างเหตุผลข้อนี้สมเหตุสมผลหรือไม่ โดยการเอาเหตุทั้งหมดมาเชื่อมด้วยเครื่องหมายและ อ่ะเหตุที่หนึ่งคือ ถ้า P แล้ว Q และเหตุที่สองก็คือถ้า not P แล้ว Q และเหตุที่สามคือ R อ่ะเมื่อเชื่อมด้วยเหตุหมดแล้วให้ใส่วงเล็บใหญ่เข้าไป เอาเหตุทั้งหมดมาเชื่อมด้วยเครื่องหมายถ้าแล้วกับผลสรุปคือ Q มันก็จะออกมาเป็นประพจน์ประพจน์หนึ่ง จากนั้นเอามาเช็คสัจจนิรันดร์การเช็คสัจจนิรันดร์เดี๋ยวจะใช้วิธีการหาข้อขัดแย้งโดยสมมุติให้มันเป็นเท็จตรงเครื่องหมาย ถ้าแล้ว อ่ะเชื่อมด้วยถ้าแล้วเป็นเท็จมีกรณีเดียวคือหน้าจริงหลังเท็จข้างหน้า ข้างหน้ามีสามประพจน์เชื่อมกันด้วยและเพราะฉะนั้นใส่จริงไปอ่าและเอาเอาตัวนี้แล้วกันเอาตัวข้างหลังหน้าจริงหลังเท็จข้างหลังคือค่า Q ได้แล้ว จากนั้นเราก็มาทำการ ของข้างหน้าเชื่อมด้วยและเชื่อมด้วยและเป็นจริงเนี่ยก็มีกรณีเดียวคือหน้าจริงหลังจริงทีนี้ข้างหน้ามันมีอีกสองประพจน์เชื่อมกันด้วยและอ่าเราใส่จริงไปตรงเครื่องหมายและตรงนี้ แล้วก็จริงไปตรง R ตรงนี้ทีนี้ก็ได้ค่า R ละเป็นจริง อ่ะทีนี้มาดูข้างหน้าข้างหน้ามีอีกสองประพจน์เชื่อมกันด้วยและเพราะฉะนั้นเชื่อมด้วยและเป็นจริงก็มีกรณีเดียวคือหน้าหน้าก็คือถ้า P แล้ว Q เป็นจริง ข้างหลัง ก็เป็นจริง ถ้า P ถ้า not P แล้ว Q เป็นจริง จากนั้นอ่ะเราเรามาทำวงเล็บข้างหน้าเนี่ยค่าเพราะว่าเราได้ค่า Q แล้ว ค่า Q เป็นเท็จเอา Q มาใส่ตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นมันคือประพจน์เดียวกันค่า Q เป็นเท็จตรงนี้นะ อ่าพอได้ค่า Q เป็นเท็จ ค่า P ต้องเป็นอะไร ที่เชื่อมกันด้วยถ้าแล้วแล้วมันได้จริง เพราะนั้นค่า P ก็ต้องเป็น เท็จเท่านั้น เท็จเท็จได้จริงตรงนี้ จากนั้นพอได้ค่า P ค่า Q ให้เอามาใส่ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย อ่ะ P เป็นเท็จนิเศษ P เป็น P เป็นเท็จนิเศษ P เป็นจริง Q เป็นเท็จเอามาใส่เลยเนี่ย Q เป็นเท็จ นี่ Q เป็นเท็จ จากนั้น ให้เรามาดูว่า เชื่อมด้วยถ้าแล้วเนี่ย หน้าจริงหลังเท็จมันได้อะไร เนี่ยหน้าจริงหลังเท็จได้อะไรเชื่อมด้วยถ้าแล้วหน้าจริงหลังเท็จมันได้เท็จ ได้เท็จตรงนี้ซึ่งมันไปขัดแย้งกับตรงนี้ตรงนี้มันเป็นจริงอ่ะ เพราะฉะนั้นเกิดการขัดแย้งละ เมื่อขัดแย้งแสดงว่า เป็นสัจจนิรันดร์ เมื่อเป็นสัจจนิรันดร์แสดงว่าการอ้างเหตุผลข้อนี้ สมเหตุ สมผล ก่อนไปขอฝาก Be you do you for you เป็นตัวเราทำแบบเราเพื่อเราเอง สวัสดีค่ะ